ดูปากน้องเนี่ย เอาพ่อแม่โอ้มีหวัดดีด้วยสวัสดีค่ะ หนูน้อยเป็นไง ไม่น่ารักจังเลยลูก โอ้ยลูกแมวน่ารักมากเลยดูเขานอนกัน สองคนพี่น้องเขานอนกัน แม่ไม่ได้มาดูทั้งวันเลยแม่ไปหาหมอพาวิเศษไปหาหมอ ที่โรงพยาบาลมันไกลลูกแม่ไม่ได้มาดูหนูทั้งวันเลยวันนี้ เพิ่งได้มาดูตอนกลางคืนนะลูกนะ อืมดูน้องเขานอนนะคะดูเขานอนนี่ น่าเอ็นดูมากเลยลูกเด็กน้อยระวังเหยียบลูก เหยียบลูกหนูให้ลูกหนูนอนลูก แม่เขาก็เริ่มอ้อนแล้วนะคะ อ้อนเก่งแล้ว อืมอย่าเหยียบลูกหนูลูก ให้ลูกนอนให้ลูกนอนลูกหนูนอนลงนอนลง นอนลงนอนลง นานโดนลูกทำไมเนี่ยนอนลงนอนลง นอนลงลูกเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นอนลงเออ มาม่า หมูมู มิมี่ ลูกนอนน่าสงสารจังเลยลูก อ้อนเขาอ้อนมากแล้วนะคะนี่ ขี้อ้อนมากเลยแม่มาม่า อ้อนเก่งใช่ไหม ใช่ไหม พอเสร็จนู่นนี่นั่นก็มาสำรวจลูก มาดูลูก ก่อนจะนอนนะคะ แม่ก็ล้าเหมือนกัน วันนี้นั่งรถไกลล้า ปวดหัว นั่งรถไกล พาพิเศษไปหาหมอนะคะ พิเศษเขา เป็นนิ่วนะคะคุณหมอตรวจออกมาได้เป็นนิ่ว แต่ว่า ยังไม่ได้ผ่าตัดนะคะให้กินยาดูก่อน โอ้ยน่ารักมากเลยลูก โอ้ยปากดูปากน้องดูปากน้องนี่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  ดูปากน้องเนี่ย โอ้ย พ่อแม่โอ้มีหวัดดีด้วยสวัสดีค่ะ สวัสดีโอ้ยดูเขาสวัสดีดูนี่น่ารักมากเลย ลูกแมวสวัสดีอ่ะเก่งมากเลยลูก เดี๋ยวก่อนลูกดูลูกหนูสวัสดีอ่ะ ดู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  น่ารักมากเลย ดูปากเขาดูปากเขานี่นี่นี่ ไอ้แม่เขาก็จะโอ้ยจะกวนแล้วลูกตื่นลูก อย่ากวนลูกอย่ากวนอย่ากวนให้ลูกหนูนอนมาทางนี้มาทางนี้ มีหาวด้วย มาทางนี้อ่ะออกมาออกมา จะอ้อนแม่ไงให้แม่จับเขาอุ้มเขาเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ดูลูกหนูน่ารักมากเลยมีสวัสดีด้วย โอ้ยลูกเอ้ย ดู แม่เขาอ้อนอ้อนมากเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูมาทางนี้ก่อนได้ไหมลูก นั่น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 ให้พ่อพ่อแม่ได้ดู ดูความน่ารักของแมวน้อยก่อน มีสวัสดีเป็นด้วยเอ้ยดูแม่เขาแม่เขาเอามาทางนี้มาทางนี้ เอออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เอออยู่ตรงนั้น เขาอ้อนเขาอ้อนแม่นะคะอ้อนแม่เกียงนี่แหละ อ้อนแม่เกียงอยากให้แม่เกียงไอ้นี่เขาแต่แม่ก็จะถ่ายรูปคลิปลูกเขาเขาก็ไม่ยอมนอนเฉยๆ นอนเฉยๆสิลูกนอนเฉยๆนะคะแม่เกาคางให้ นี่แม่เกาคางให้ นอนเฉยๆลูกดูลูกหนูสิน่ารักมากเลย โอ้โหปากแดงปล่อยไปเลย โอ้ยดูดูดู นอนลิ้นออกกัน นั่นนั่น แมวเด็กอะไรจะน่ารักขนาดนี้ส่วนยายคนนี้ก็เหมือนกันนี่ อืม มีสวัสดีด้วย แมวน้อยสวัสดีเป็นน่ะ เอาเอาเอากอดกันกอดกัน โอ้ยไอ้แม่เขาก็ จะเอายังไงเอาไงลูกโอ้ตามมือแม่ตามมือแม่ อืมดูดู ดูเขานอน ดูเขานอน อืม ดูเขานอน เขานอนกันแล้ว พอพ่อว่าแม่เห็นแล้วใจละลายเลยนะเนี่ยเห็นแบบนี้เขาน่ารักจริงๆนะทุกคนดูดู ดูลิ้นออกด้วยดูโอ้ยเขาได้กินนมแม่เขาน่ะเขาแบบว่า เด็กน้อยอะเนาะเขาสมบูรณ์อะ กินนมแม่เขาอะ ดูสิ พ่อพ่อแม่ใจละลายเลยนะเห็นแบบนี้ ใครเห็นก็ต้องใจละลายเลยแบบนี้น่ารักมากเลย เอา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 โดนลูกหนูลูกหานมแม่แล้ว เห็นไหม อ่านั่งละ ยอมนั่งละ หานมแม่หนูลูกนมแม่หนูอยู่ไหนคะ หานมแม่เร็ว อืม เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วได้ดูดแล้ว อืมส่วนมูมูมูยังไม่ตื่น มิมี่ตื่น มิมี่ตื่นกินนมแม่ มูมูยังไม่ตื่นมูมูขอนอนก่อนไอ้เสียงพี่ต้มทำไมลูกพี่ต้ม พี่ต้มทำไมครับ พี่ต้มทำไมลูกเดี๋ยวไปดูพี่ต้มชี้พี่ต้มทำไม โอ้ยดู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 ปากดูปาก อ้าปากหวอเลยดู อ้าปากหวอเลย นั่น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  นั่น ฝันว่าดูดนม ฝันว่าได้ดูดนมเหรอลูกอันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ็นดูจริงๆเลย ใส่ฝันว่าได้ดูดนม <laughs> ไอ้แม่เขาก็อ้อนอ้อนมากเลย นอนจ้ะลูกอ่าไม่กวนละไม่กวนแล้วนะเดี๋ยวไปดูสิเสียงพี่ก็ต้มก็ว่าอะไรไปดูพี่ต้มก่อน ให้ดูพี่แซมก่อน พี่แซมหลับถ้าแม่นั่งอยู่ตรงนี้พี่แซมจะหลับนะคะ เขาจะหลับถ้าแม่เก่งไม่อยู่เขาจะตะโกนเรียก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 ให้มาหานะคะ พอมาหาแล้วก็หลับท่านอนสบายใจเขา พี่แซมอะ หลับ ทำไมลูกพี่ต้มเรียกทำไม ฮะเมื่อกี้พี่ต้มเรียกทำไมลูก ฮะเพชร อืมเป็นไงลูกเป็นไงไผ่ทองไผ่หวานเดินตามแม่ ใบเงิน โอ้เดินตามแม่กันใหญ่เลยมันมืดลูกตรงนู้นมันมืดมืดตึ๊บเลยถ่ายคลิปไม่ได้ ยายขวัญใจไปไหนอะขวัญใจการละครไปไหนละ เมื่อกี้เห็นเดินอยู่แวบๆขวัญใจการละคร พี่แซมก็นอนพี่แซมนอนนะคะพอแม่อยู่ตรงนี้พี่แซมจะนอนพี่ต้มเมื่อกี้ใครทำอะไรลูกใครทำอะไรพี่ต้ม หืม ใครทำอะไรครับลูก พี่ต้มหลังหายแล้วนะคะ ขนก็กำลังจะขึ้น <laughs> พี่ต้มครับ พักหลังนี่เริ่มกลัวแม่เพราะว่าแม่ป้อนยาแล้วก็ทำใส่ยาเขาเขาก็กลัวแม่แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มเดินเข้ามาหาบ้างแล้ว <laughs> ตอนแรกกลัวกลัวแม่มากเลยพี่ต้มอ่ะ พี่ต้มเอ้ยแผลใหญ่ๆนะคะ โชคดีที่ ดูแลรักษาเขาแล้วก็หายนะคะ แผลใหญ่มากของพี่ต้มอ่ะ ส้มโอเดี๋ยวพรุ่งนี้จะปล่อยนะลูกวันนี้ตอนแรกวันนี้ว่าจะปล่อยส้มโอออกทีนี้แม่เกียงไม่ได้อยู่บ้านก็เลยไม่กล้าปล่อยส้มโอออกเดี๋ยวไม่มีใครเห็นแล้วก็ทะเลาะกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะปล่อยส้มโอออกมานะ เออไปไปเดี๋ยวแม่ไปหาแม่ไปหาตรงนู้นตรงนี้มัน มันสว่างหน่อยตรงนั้นมันมืดลูกเดี๋ยวแม่เดินไปหา เดินไปตรงนู้นหานะ เอ้ยแม่เกียงก็ปวดปวดหัวก็เดี๋ยวกินยาหน่อยเพราะว่า เดินทางไกลเนาะเลยปวดหัวไม่ไง นี่ไงขวัญใจการละครมาแล้ว ขวัญใจการละคร <laughs> มาแล้วไป อ่านั่งกันแม่นั่งตรงนี้ด้วยนั่งนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยเพราะว่าต้องนั่งเฝ้าพี่แซม เออเออเดี๋ยวต้องนั่งเฝ้าพี่แซมไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งใส่เขา ส้มโอก็เก่งเก่งใส่เขานี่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 ขวัญใจการละคร นอนเล่นละ <laughs> ขวัญใจการละครเหรอคะ เอ้ยอ่ะไปไปไป